ก่อนนะคะและการ
สวัสดีครับนับมาเป็นข่าวดีนะครับในเมืองสตูลนะครับที่เรามี
ผ่าตัดทำหมันควบคุมการเกิดนะคะซึ่งด้านหลังเต็นท์ที่ท่านนั่งนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์จังหวัดสตูลนะคะ
สถานกักกันสัตว์นะครับ พวกม้าจรจัด นะครับเอาไว้ที่นี้เลยนะครับ
ได้มา ของเรา
วันนี้นะครับวันที่สี่เมษายนนะครับปีหกห้านะครับเราจะมีพิธีเปิด
ท่านสามารถไปเยี่ยมชมบรรยากาศได้นะคะด้านหลังเต็นท์ค่ะ
กรง สถานกักกันสัตว์นะครับนี่ครับท่านประสิทธิ์เบสกุลนะครับอดีตนายกเทศมนตรีมาถึงแล้วนะครับ คนเสื้อสีม่วงนี่คือปีจ้านะครับผู้ดูแลม้านะครับ
นั่นแหละแต่ถ้าเกิดถ้าว่าเป็นเหล็ก
นี่ครับนายกเทศมนตรีนะครับท่านวิเชียรตันติอาภรณ์มาถึงแล้วนะครับ
เพราะว่าพวกนี้มันวุ่นวายมันจะ
นี่ท่านปลัดเทศบาลครับ
ไปลูกไป มา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะมีการ
เจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขกำลังทำมันม้านะครับคืออย่าให้มันเที่ยวแปรพันธุ์หมากแรง
ตั้งจุดรับบริจาคเงินนะคะเพื่อซื้ออาหารให้กับสุนัขจรจัดท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะ
ไอ้นี้หมาหนุ่มเลย เดี๋ยวทำเสร็จ
ท่านนายกอบจมาเลยนะครับเสื้อดำนะครับคือท่านสำริดเลียงประสิทธิ์ ประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าเอกลักษณ์ลีเซนก็มาถึงแล้วนะครับ
การเปิดสถานให้กับชาวบ้านนะคะท่านเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการรายงานวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างสถาน
ท่านนายก สมฤทธิ์
สถานที่อย่างนี้นะครับเริ่มสร้างครั้งแรกวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ แล้วก็มาแล้วเสร็จวันนี้นะครับวันนี้จึงเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ว่าให้เกียรติมาเปิดเลยนะครับตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีกำลังกล่าวรายงานครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสตูลที่นี่เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาให้กับทางต่อไป นะครับ สำหรับการรองรับสุนัขจรจัดที่จะช่วยกันดูแล ในเรื่องของสุนัขจรจัดจนเกิดเป็นแล้วผมขอเปิดสถานสงเคราะห์สัตว์เทศบาลเมืองสตูลณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
และสกุลอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสตูลและตูล นายยานเวศ
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
พิธีเปิดสถานสงเคราะห์สัตว์เทศบาลเมืองท่านผู้ว่าราชการวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ตอนนี้นะครับมาให้การต้อนรับอย่างดีนะครับเขาตักใต้
ในสถานสงเคราะห์สัตว์เทศบาลสตูลของเรานะคะ
ก็เป็นอนุเซตพิธีการเปิด
ร่วมทำหมันให้กับ
สถานคลงขอสัตว์นะครับ นี่กำลังทำสัญลักษณ์ให้กับม้าที่ทำมันเร็วนะครับจะได้รู้ว่าตัวไหนที่ทำเร็วตัวไหนไม่ทำที่นะครับ ก็คือซักสัญลักษณ์ที่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับได้มอบรูปนะครับให้กับป้าจ๋านะครับเป็น
ต้องให้ได้ใจ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับป้าจ๋าที่มีการทำงานต่อไปนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จปีเลยนี่ลุงมัดวันนี้ อย่าทำกันลูก